มีจริงไหมสงครามนางฟ้าสำหรับแอร์สจ๊วตค่ะ มีจริงค่ะ จริงๆแล้วสงครามในการทำงานนะคะ ก็น่าจะมีในหลาย ๆ องค์กรอยู่แล้วค่ะ เป็นเรื่องปกติ การเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยเราก็มีสงครามนางฟ้าในหลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นกับแอร์สายการบินเดียวกันเอง แอร์สายการบินอื่นก็มีค่ะ อย่างเช่นว่าแอร์บางคนไปชอบกับพี่นักบินคนเดียวกัน แอร์บางคนทำงานด้วยกันไม่ได้ จะต้องพยายามแยกเขาไม่ให้ทำงานด้วยกันไม่งั้นทะเลาะ หรือบางทีเนี่ยก็จะมีชอบคนนี้ไม่ชอบคนนั้น แล้วเขาก็จะเอาเรื่องของอีกคนนึงมาพูด จริง ๆ พี่มองว่ามันมีในทุกๆงานเนาะเรื่องแบบนี้เราอาจจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ไปตลอดหรอกค่ะ เพราะว่าการทำงานเนี่ยมันก็จะต้องเจอกันบ้างแหละ มันแค่ว่าเราจะสามารถปรับตัวกับสถานการณ์ตรงนั้นให้ได้ดีที่สุดหรือเปล่า อันนี้พี่ว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าค่ะ ถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ก็แค่หลีกเลี่ยง อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่จะช่วยให้เราสามารถก้าวไปต่อกับการทำงานที่อาจจะท้าทายมากขึ้นในทุกๆวันได้ค่ะ